ไม่มีไม่มีลานตากข้าวหรือไม่มีที่จะตากข้าว ไปตากตามถนนก็ฝั่งทางรถเขา
ก็เร็วที่สุดก็ได้ยิ่งดีค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามี ช่วงข้าวออก เราก็จะได้มาทำการตากที่ลานนี้ค่ะ
ตัวแทนชาวบ้านหมู่ห้าตำบลห้วยขันแลนอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองร้องเรียนผ่านรายการสถานีประชาชนว่าได้รับความเดือดร้อนหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวทุกๆปีแต่หาพื้นที่ตากข้าวไม่เพียงพอต้องไปอาศัยตากตามริมถนน ทำให้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านได้ยื่นโครงการทำลานตากข้าวอเนกประสงค์ตามโครงการพัฒนาศักยภาพของหมู่บ้านและชุมชน SML ภายใต้งบประมาณ สามแสน บาทแต่หลังจากมีการยื่นโครงการดังกล่าวได้มีผู้ยื่นคัดค้านไปที่สำนักนายกรัฐมนตรีว่าโครงการดังกล่าวไม่ผ่านการประชาพิจารณ์รับฟังความคิดเห็นทำให้โครงการหยุดชะงักงบประมาณไม่ได้รับการอนุมัติ ต่อมากลางเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจสอบข้อคัดค้านซึ่งผลสรุปออกมาว่าไม่เป็นไปตามคำร้องชาวบ้านจึงอยากให้หน่วยงานทบทวนเรื่องงบประมาณอีกครั้งเพราะขณะนี้หมู่บ้านใกล้เคียงต่างได้รับงบประมาณและก่อสร้างโครงการกันไปเรียบร้อยแล้ว
ทางจังหวัดอ่างทองนะครับมีอยู่หมู่บ้านหมู่ผมหมู่เดียวนะครับที่ยังไม่ได้รับเงินส่วนหมู่บ้านอื่นเนี่ยเขาได้รับงบประมาณเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็อยากจะฝากท่านนะครับเพราะหมู่บ้านของเราเนี่ยไม่ได้มีความผิดเลยนะครับก็ต้องมาขาดโอกาสนะครับที่จะได้รับเงินตรงที่เราจะได้ทำลาตากข้าวเนี่ยสมัยก็เสร็จแล้วเกษตรกรก็ได้ใช้ประโยชน์ไปแล้วนะครับ
ทีมงานได้ลงพื้นที่พบว่าเอกสารการยื่นเสนอโครงการของหมู่ที่ห้ามีการลงชื่อออกเสียงประชาพิจารณ์อย่างชัดเจนโดยมีมติเสียงข้างมากให้มีการก่อสร้างลานตากข้าวและขณะนี้พื้นที่ดังกล่าวมีการถมดินเตรียมไว้แล้วรอเพียงงบประมาณที่จะมาเทคอนกรีตเสริมเหล็กซึ่งมีเนื้อที่ทั้งหมดหกร้อยตารางเมตรกว้างยี่สิบเมตรยาวสามสิบเมตรและหนาสิบห้าเซนติเมตร วัตถุประสงค์หลักๆของโครงการนี้คือใช้ตากผลผลิตทางการเกษตรเพื่อลดต้นทุนในการหาพันธุ์ข้าวเกษตรกรไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายซื้อพันธุ์ข้าวปี นอกจากนี้ยังใช้เป็นลานกีฬาอเนกประสงค์และใช้เป็นสถานที่จัดประชุมหรือรองรับการจัดงานเลี้ยงของหมู่บ้านอีกด้วย จึงต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งติดตามเรื่องนี้เพื่อที่จะได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันต่อไป นารีรัตน์ดวงศรีไทย พี บี เอส รายงาน
ท่านผู้ชมคะทุกร้อนของชาวบ้านหมู่ห้าตำบลห้วยคันแหลนอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองวันนี้ทำให้พวกเขามาร้องเรียนในรายการสถานีประชาชนนะคะและทางรายการก็พยายามประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมพูดคุยเพื่อที่จะให้คำตอบกับชาวบ้านชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้สี่ท่านบนเวทีนะคะวันนี้ซ้ายมือดิฉันท่านแรกตัวแทนชาวบ้านค่ะท่านผู้ใหญ่ฉลองคล้ายสังวานค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้านะคะ
ครับตำบลห้วยกระแหลนครับ
ค่ะท่านที่สองนะคะก็คือท่านปลัดบรรเจิดอนุเวศปลัดจังหวัดอ่างทองค่ะซึ่งท่านผู้ว่ามอบหมายมาแล้วก็ต้องเรียนท่านผู้ชมด้วยนะคะว่าก่อนหน้าที่จะมาเป็นปลัดท่านก็เป็นนายอำเภออยู่ที่อำเภอวิเศษชัยชาญก็รับรู้เรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นด้วยนะคะท่านที่สามค่ะคุณโสวัฒน์อยู่คงดีหัวหน้างานเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาตินะซึ่งลงไปตรวจสอบในพื้นที่โดยตรงนะคะและท่านสุดท้ายค่ะท่านผอ.ณทีคลิปทองผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาตินะคะสวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอันดับแรกต้องถามผู้ใหญ่ฉลองก่อนนะคะว่าโครงการ SML หมู่บ้านเราต้องการทำเป็นลานตากข้าวลานอเนกประสงค์
ครับ ครับ
เรายื่นเรื่องไปที่กองทุนตามระเบียบนะฮะขั้นตอนตั้งแต่ปีไหนคะ
ครับ ผมทำแผนเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาปี ห้าสี่ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต่อมา ในช่วงของ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับก็ได้รับเรื่องจากทางจังหวัดบอกว่ามีผู้ร้องเรียนเพราะตอนนั้นมันเริ่มเปิดโครงการที่จะจ่ายเงินนะครับก็มีร้องเรียนมาที่สำนักนายกว่า หมู่หมู่ที่หมู่เนี่ยไม่ได้ประจำประชาคมไม่ถูกต้องนะครับแล้วทางจังหวัดเนี่ยโดยท่านวรกรยอดเกตนะครับเป็นเจ้าหน้าที่สทบ ที่ประจำอยู่ที่จังหวัดอ่างทองกับประธานเครือข่ายของจังหวัดอ่างทองท่านอำนาจธนจิตนะครับก็ลงไปตรวจสอบในหมู่บ้านนะครับก็ว่า
ค่ะ
ไม่มีอะไรที่ผิดพลาดนะครับแต่ว่ามีผิดพลาดก็คือมี และหรือที่ว่าผู้ใหญ่บ้านกับประธานเนี่ยเซ็นเนี่ยเซ็นผิดบอกว่าเขาบอกต้องต้องประธานกองทุนเซ็นทั้งสองชื่อแล้วก็แก้ไขมาแล้วก็ที่ผิดอีกทีก็คือผู้สังเกตการผู้สังเกตการเนี่ยทางอำเภอบอกว่าผมว่ามาแจ้งอำเภอว่าผมจะทำประชาคมทางอำเภอบอกว่าปลัดโดยปลัดบอกว่าไม่ต้องหรอกผู้ใหญ่ก็เป็นตัวแทนของอำเภออยู่แล้วให้ผู้ใหญ่เป็นผู้สังเกตการแต่ว่าวันนั้นน่ะที่ผู้ใหญ่อำนาจมา ที่เขามาวันนั้นเขาบอกไม่ได้ต้องเปลี่ยนคนสังเกตการใหม่ คนเป็นกรรมการเป็นเป็นผู้สังเกตการไม่ได้ก็เลยก็แก้ไขตรงนั้นนะครับก็ตั้งแต่วันนั้นก็ยังก็เขาบอกว่าเดี๋ยวก็จะได้นะครับก็ไม่ได้แล้ว
อืมค่ะ ค่ะ ยี่สิบมิถุนาห้าห้า
ครับผม
อ๋อจนถึงทุกวันนี้แต่ถ้าโดยหลักการฟังอย่างที่ผู้ใหญ่ว่าน่าจะผิดพลาดในเรื่องของเอกสารแต่ไม่ได้ผิดพลาดในเรื่องของกระบวนการว่าไม่ได้ทำประชาคมเราทำจริง
ครับ โอ้ใช่ครับเพราะว่าเราทำ
นะ
มีมีประชากรมาร่วมวันนั้นเก้าสิบเอ็ดคนนะครับแล้วก็ครัวเรือนทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ในเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ
ก็เยอะอยู่นะคะหลังจากที่เรามีการตรวจสอบเสร็จนะคะการติดตามเรื่องระหว่างนั้นนะตั้งแต่ปีห้าห้านี่
ครับ ครับ
เราได้มีการแจ้งประสานกับทางอำเภอ
ครับ
ติดต่อกันมาตลอด
ครับก็โดยท่านท่านนายอำเภอเดี๋ยวผมจะประชุมประจำเดือนเนี่ยผมจะทวงท่านนายอำเภอตลอดเลย
อ๋อทวงในอำเภอเลย
ครับแล้วก็ท่านนายอำเภอก็จะ
เป็นเจ้าหนี้ในอำเภอเหรอคะ
ครับก็ถามท่านว่าหมู่อื่นเขาได้กันหมดแล้วทำไมหมู่หมู่ผมนี่ยังไม่ได้นะครับท่านก็ได้ได้ประสานงานกับ
อ๋อ อืม
หลาย ๆ ครั้งแล้วก็
อ่ะงั้นเดี๋ยวต้องถามท่านนะคะ
แล้วก็มาครั้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ตรวจนะครับผู้ตรวจลงไปที่ตำบลหลักแก้วผมก็ไปทวงกับท่านผู้ตรวจด้วยท่านผู้ตรวจบอกไม่เป็นไรผู้ใหญ่เดี๋ยวผมกลับไปเนี่ยผมดูแลเลยได้แน่นอนไม่ต้องกลัวจนสิ้นปีแล้วผมก็เมื่อเมื่อวันที่สิบ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยผมก็มีหนังสือมันไม่ทราบว่าท่านได้รับไหมนะครับก็ก็โอเคครับก็
ที่ดูท่าทางทวงเก่งนะแต่ทำไมไม่ได้นะดิฉันก็สงสัยนะก็ทวง
ครับก็ไม่รู้
ทวงหลายคนอ่ะดิฉันดิฉันถามท่านนายอำเภอปัจจุบันนี้เป็นปลัดจังหวัดนะฮะแต่สมัยนั้นท่านเป็นนายอำเภอ
ครับ ครับ
ครับ
ท่านรับรู้เรื่องราวของหมู่ห้าห้วยแขลงมาตลอด ใช่ไหมคะ
รับทราบครับรับทราบทราบตลอด
มีมีมีการดำเนินการยังไงครับพอทางผู้ใหญ่ท่านไปทวงถามอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ก็พอพอทวงถามเนี่ยผมก็ให้ปลัดอำเภอที่เป็นเจ้าของเรื่องเนี่ยนะครับได้
ค่ะ
ติดต่อทางโทรศัพท์กับทางเจ้าที่ของทางสำนักงาน
กองทุน
กองทุนเนี่ย
ค่ะ
ตลอดจนโทรศัพท์ ไปก็บางทีก็ไม่ค่อยได้รับความชัดเจนเท่าไหร่ก็บอกงั้นทำหนังสือเลยดีกว่าเราจะได้มีหลักฐานยืนยันว่าเราได้เคยสอบถามอะไรไปเป็นครั้งครั้งเนี่ย
อืม
ทำไปทั้งหมด
ก็ทำหนังสือไป
ทั้งทำไปโดยตรงจากนายอำเภอ ทั้งผ่านทางจังหวัดท่านผู้ว่าเซ็นไปก็มีอะไรไปแต่มันก็เงียบๆไปเงียบๆไป
อ๋อแสดงว่าทำไปมากกว่าหนึ่งครั้ง
ห้าครั้งครับทั้งหมดห้าครั้งอะ
ประมาณสี่ประมาณสี่ครั้ง
ประมาณสี่ครั้ง
ครับผมประมาณสี่ครั้ง
คือสี่ครั้งนี้ตั้งแต่มิถุนาห้าห้าเป็นต้นมาทำเป็นระยะอย่างนั้นเหรอคะท่าน
ปี ห้าห้าปีห้าหกหลายครั้งอยู่
ปีห้าหกปีที่ผ่านมาก็ทำเหมือนกัน
ทำเหมือนกัน
เอาละเข้าใจนะคะฉะนั้นคงต้องถามทางท่านผอ.นาทีนะคะเพราะว่าท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาตินะคะว่าโดยหลักการโครงการ SML นะคะถ้า มีกรณีที่คนร้องเรียนและตรวจสอบอย่างนี้แล้วนะคะ นานไหมคะกว่าจะอนุมัติงบประมาณออกมาได้
ถ้าไม่ติดอะไรเลยก็เร็วครับในการดำเนินการ
ค่ะ
เอ่อ ต้องเรียนก่อนนะครับว่าในเรื่องนี้ผมรับจากการรายงาน ไม่มีอคติใดๆทั้งสิ้นและก็ในหมู่บ้านชุมชนเองเราก็ตั้งใจที่จะให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เราจัดให้ทั่วประเทศ ในหมู่บ้านนี้ก็คือหนึ่งใน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออยู่ที่ยังไม่ได้มีการจัดหรือดำเนินการให้
เป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เหลืออยู่
ซึ่งก็หมายความว่าเรายังสามารถจัดให้ได้เพราะว่าเรายังสามารถมีเงินอยู่ที่พร้อมจะให้เขาแม้กระทั่งรอบสองเราก็รอที่จะจัดให้ในการดำเนินการต่อเนื่อง
มีเงินอยู่ใช่ไหมคะท่าน อ๋อ
ปัญหาของหมู่บ้านนี้ต้องขออนุญาตเรียนจากการรายงานนะครับ ได้มีการส่งเข้ามาในเดือนพฤศจิกาปีห้าสี่
ค่ะ
เพื่อขอรับโครงการ SML ในพฤศจิกาปีห้าสี่
ถูกต้องค่ะ
ปรากฏว่าโดยเอกสารจะมีปัญหาอยู่สองข้อ ข้อที่หนึ่งคือในการส่งมาเดือนพฤศจิกาปีห้าสี่เนี่ยในเอกสารนั้นจะต้องมีการรับรองโดยอำเภอ รับรองว่ากระบวนการนั้นได้มีการทำเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าในเอกสารดังกล่าวไม่มีการเซ็นรับรองโดยอำเภอ ในเรื่องที่สองก็คือเรื่องของการทำประชาคม โดยระเบียบกำหนดว่าต้องมีการประชาคมโดยกองทุนหมู่บ้านในเอกสารนั้นไม่ได้ระบุว่าใครทำประชาคม เพราะฉะนั้น เรากำลังเตรียมโอนเงินในเดือนมิถุนาปีห้าห้าหลังจากที่ทั้งหมดเขาทยอยส่งมา แปดหมื่น กว่าแห่งในช่วงพฤศจิกาธันวาห้าสี่เนี่ยเราใช้เวลา สามถึงสี่ เดือนในการตรวจสอบเราโอนเงินรอบแรกคือ สิบสอง มิถุนาห้าห้า หมู่บ้านนี้ติดปัญหาสองข้อดังกล่าวก็คือเรื่องของการไม่ได้เซ็นรับรองโดยอำเภอแล้วก็เรื่องของการที่ไม่ได้ชี้ชัดเรื่องการทำประชาคม
ค่ะ
ก็เลยใช้กระบวนการประสานงานภายในสอบถามติดตามไป เรื่องแรกคือการไม่ได้รับรองในอำเภอเนี่ยเผอิญในปีห้าห้าเนี่ยเราเปลี่ยนแปลงรูปแบบฟอร์มใหม่ว่าถ้าไปผ่านอำเภอแล้วช้าเสียเวลาขั้นตอนเนี่ยก็ตัดทอนออกได้เพราะตรงนี้เราก็ปรับว่าเราผ่านได้เพราะถือว่าไม่ได้รับรองมาแต่ต้นถือว่าเมื่อเราเปลี่ยนระเบียบแล้วก็อันนี้ก็สามารถผ่านได้
อ่ะข้อนี้ก็ไม่เป็นปัญหาในการจ่ายเงินคราวนี้ข้อทำประชาคม
ก็ไม่เป็นปัญหาแล้ว ก็ เหลือปัญหาเรื่องไปเรื่องการเรื่องการทำประชาคมโดยกองทุนหมู่บ้านหรือผู้ใหญ่บ้านกันแน่
ค่ะ
ในเดือนมิถุนายืนยันมาว่าเป็นการทำประชาคมโดยผู้ใหญ่บ้าน กันยายนปีห้าห้าตอนนี้เหตุการณ์อยู่ในปีห้าห้าทั้งหมดยืนยันมาว่าทำโดยกองทุนหมู่บ้าน เราก็ยินยอมรับตามคำยืนยัน เเรามีเจ้าที่จังหวัด เจ้าที่จังหวัดของเรารายงานให้เราภายในเดือนธันวาปีห้าห้า
อืม ค่ะ ค่ะ
ว่าการทำประชาคมได้ได้รับการรับรองว่าโดยกองทุนหมู่บ้านเห็นพ้องต้องกันแล้วในการดำเนินการเพราะฉะนั้นในส่วนติดใจของสำนักงานนี้ไม่มีละ
ก็คือตั้งแต่สิ้นเดือนธันวาคมปีห้าห้าเอกสารทุกอย่างก็ถือว่าผ่านตามระเบียบแล้ว
ก็คือ ก็เราไม่ติดใจละ นั่นคือจบเฉพาะสิ่งที่สำนักงานติดใจ
แล้วมีคนอื่นติดใจอีกเหรอคะ
แต่เผอิญมีเรื่องการร้องเรียนเกิดขึ้นของหมู่บ้านนี้ในช่วงเดือนพฤษภาห้าห้ามีการร้องเรียนเขาร้องเรียนมาเรื่องหนึ่งการทำประชาคมเนี่ยไม่ครบองค์ประชุม และมีการปลอมลายเซ็นในเอกสารตรงนั้นมา เขาร้องมาอย่างนั้นนะครับ เราก็เลยต้องมีการตรวจสอบใหม่ว่าในเมื่อมีการร้องว่าลายเซ็นไม่ตรงหรือองค์ประชุมไม่ครบนี่เกิดอะไรขึ้น บุคคลที่ต้องให้คำตอบกับเราก็คือผู้สังเกตการณ์
อือฮึ
โดยเจตนารมณ์ของเราเนี่ยเรามีผู้สังเกตการณ์จากอำเภอเราต้องการข้าราชการเพราะจะได้มีความเป็นกลางและเป็นการยืนยันให้ว่าไม่เข้าฝักไม่เข้าข้างใคร เพราะถ้าเป็นคนในหมู่บ้านก็เดี๋ยวว่าเข้าข้างโน้นเข้าข้างนี้เราก็มอบโดยระเบียบว่าให้ให้ท่านอำเภอเนี่ยส่งผู้สังเกตการณ์ลงไป
แต่ต้องไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่าคะท่านผอ.นาทีหรือว่าได้
ปรากฏว่า ปรากฏว่าเราตรวจสอบแล้วผู้สังเกตการณ์คือคุณภักจีรา
ใช่พักกีฬา
ซึ่งคุณภักจีราเนี่ยเป็นชาวบ้าน เราก็งงว่าเอ๊ะทำไมมันเกิดอย่างนี้เกิดขึ้นก็ถามสาขาถามเจ้าที่จังหวัดให้ติดตามอย่างไม่เป็นทางการว่าทำไมอย่างนี้เกิดขึ้น ก็ได้ทราบว่าประเด็นก็คือว่าผู้สังเกตการณ์เนี่ยโดยระเบียบแล้วเนี่ยท่านอำเภอส่งผู้แทนไปเป็นผู้สังเกตการณ์ แต่มีการส่งท่านหนึ่งแล้วไปเปลี่ยนอีกท่านหนึ่งขึ้นมาเป็นผู้สังเกตการณ์แทน เออเจตนารมณ์ตรงนี้ เรื่องสอบสวนตรงนี้มันเข้ามาที่เราเดือนธันวาปีห้าห้า
อื
เราส่งให้ฝ่ายกฎหมายตั้งแต่มกราปีห้าหก
ม
ฝ่ายกฎหมายก็เลยตรวจถามเจตนารมณ์ก่อน ว่าผู้สังเกตการอย่างนี้เนี่ยถือว่าจะเป็นโมฆะหรือไม่
อืมค่ะ
เพราะผู้สังเกตการไม่ใช่เป็นข้าราชการหรือไม่ใช่เป็นบุคคลที่จะเป็นกลางในการดำเนินการแต่เป็นชาวบ้านซึ่งมีส่วนได้เสียในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งในการดำเนินการ
เป็นชาวบ้าน อ๋อ
นั่นคือติดปัญหาข้อแรกแล้ว ปัญหาข้อที่สองคือในส่วนเอกสารนี้ฝ่ายกฎหมายก็ต้องลงไปตรวจจริงๆนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ทางจังหวัดเนี่ยได้ร่วมกับเครือข่ายจังหวัดเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านจังหวัดกับเจ้าที่สทบลงไปดูจริงไปถามข้อมูลมามีเอกสารส่งมาสามชิ้นในการยืนยันว่าน่าจะถูกต้อง
ค่ะ
คนแรกที่เซ็นมาเป็นประธานเครือข่ายกองทุนจังหวัด ซึ่งประธานเครือข่ายกองทุนจังหวัดไม่ได้เซ็นว่าประชาคมถูกต้องหรือไม่ถูกต้องแต่เซ็นว่าได้มีการทำประชาคมจริง แต่ไม่ได้ระบุว่าประชาคมนั้นได้ครบถ้วนเป็นไรหรือไม่แต่บอกว่าประชาคมจริงอันนี้ทางฝ่ายกฎหมายเขาไม่ชัดเจนข้อแรก ข้อสองประธานกองทุนหมู่บ้านเป็นคนลงนาม ก็ประหลาดใจคือหมู่นี้เป็นหมู่หก แต่คนที่ลงนามมาเป็นประธานกองทุนหมู่บ้านหมู่ห้า ซึ่งคนละหมู่บ้าน ประธานกองทุนหมู่บ้านต้องเป็นประธานกองทุนหมู่บ้านในหมู่บ้านเดียวกันรับรองยืนยันมาว่าได้ได้ยินยอมจริงได้ดำเนินการจริงในเอกสารเป็นประธานกองทุนหมู่บ้านคนละหมู่บ้านในการยืนยันการรับรองจากเอกสารที่ปรากฏนะครับ
ค่ะ
ข้อที่สามก็คือตัวของท่านกรรมการ SML เป็นคนยืนยันว่าจริงตรงนี้ ฝ่ายกฎหมายไม่สามารถยืนยันได้เพราะว่า ต้องคนเป็นกลางเพื่อดำเนินการไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งของใครมายืนยัน
อื
ดังนั้น
ม
ก็หวังจะพึ่งอำเภอในกระบวนการก็คือต้องหวังพึ่งว่าทางอำเภอมอบใครดำเนินการและคุณพัชจิราอยู่ในฐานะอะไรอย่างไร
นี่
ก็ขออนุญาตเรียนว่าในปีห้าหกตลอดช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องขออภัยที่อาจจะมีความ
ค่ะ
ไม่ได้ประสานงานเลยครับไม่ได้รับรู้ทางบ้าน
ล่าช้า เพราะว่าจำนวนกองทุนอาจจะ
บ้านหมู่บ้านนี้ไม่ได้รับรู้อะไรเลยครับ
ว่ามันอาจจะกองทุนที่เราได้รับมาเป็น แปดหมื่น เนี่ยมันอาจจะมีจำนวนมากแล้วเราอาจจะประสานงานได้ไม่ทั่วถึง แต่ก็เรียนยืนยันว่ากระบวนการของหมู่บ้านนี้เนี่ยอยู่ในกระบวนการของฝ่ายกฎหมาย ที่ติดตามเรื่องนี้อยู่โดยอย่างน้อยต้องการสามข้อ ข้อที่หนึ่งคือเป็นไป เป็นโมฆะไหมในการที่คุณพระจิรามาเป็นผู้สังเกตการ
ค่ะ
เพราะคุณคุณพระจิรามาถูกกำหนดให้เป็นผู้สังเกตการหลังจากที่คนอื่นมอบไปแล้วดำเนินการไปแล้วแล้วมามอบให้เป็นคนเซ็นหรือดำเนินการ ประเด็นที่สองก็คือตกลงกองทุนหมู่บ้านยอมรับหรือไม่เพราะประธานกองทุนเซ็นคนละคน ประธานกองทุนที่เซ็นมาเป็นตัวอีกหมู่บ้านหนึ่งกับหมู่บ้านนี้เอกสารก็เลยดูเหมือนไม่สมบูรณ์ ประเด็นที่สามเรายังไม่ได้ตรวจ ก็คือเรื่องลายเซ็นว่าปลอมหรือไม่ปลอมเราถือว่าถ้าผู้สังเกตการ
ลายเซ็นผู้เขาทำประชาคมมาเหรอคะ
ใช่ครับเราถือว่าถ้าถ้าผู้สังเกตการถูกต้องชอบธรรม เราผู้สังเกตการยืนยันให้กับเราเราก็คิดว่าเราจะพอยอมรับกระบวนการตรงนั้นได้แต่และสิ่งที่กำลังห่วงตอนนี้คือว่าอยากขอพบ ทางฝ่ายของอำเภอจังหวัดเพื่อคุยกันกรณีของผู้สังเกตการกับทางพื้นที่
อืม
ว่าตกลงตรงนี้จะยืนยันตรงนี้อย่างไร แต่ต้องขออนุญาตเรียนว่าเราใช้เวลาล่าช้าส่วนหนึ่งทางฝ่ายกฎหมายคือข้อพิจารณาว่าจะเป็นโมฆะหรือไม่กับการที่ชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยว่าเป็นผู้สังเกตการแทนซึ่งมีแนวโน้มว่าจะไม่ได้จะใช้ไม่ได้ตรงนี้ครับ
ค่ะ อืม เอาละ คือฟังผอ.นาทีพูดเนี่ยพวกเราก็จะได้เข้าใจกันนะแต่ประเด็นก็อย่างที่บอกนะต้องจริงว่าใช้เวลาตรวจสอบพอสมควรนะหนึ่งปีเนี่ยนะ
ไม่เพราะว่าตอนนี้ทางหมู่บ้านไม่รู้เรื่องเลยครับ
คราวนี้ถามทางท่านนายอำเภอ อ่ะถามทางท่านนายอำเภอนะคะว่าอย่างที่ท่านผอ.นาทีบอกกันนะคะว่าเอ๊ะต้องให้ทางอำเภอทางจังหวัดเข้ามาช่วยนะคะกระบวนการตรงนี้เนี่ยทางจังหวัดจะรับไม้ ต่อจากทางกองทุนยังไงเพื่อ ทางชาวบ้านเขาจะรู้ว่าเอ้า มีโอกาสจะได้เงินไหมปีห้าเจ็ดนี้อะค่ะ
คือที่จริงแล้วเนี่ย โครงการที่ทำไปนะครับเราก็พยายามติดตามอยู่ว่า เอ๊ะมันเป็นยังไงอย่างที่ผู้ใหญ่บอกว่าทวงผมทุกเดือนในตั้งการประชุมประจำเดือนทวงทุกเดือนทุกเดือน เราก็พยายามสอบถามว่ามันมีปัญหาอะไร ติดขัดอย่างไรจะให้เราแก้ไขยังไงก็มันมันมันค่อนข้างจะเงียบไปนะขอขอประทานโทษจริงมันค่อนข้างจะเงียบไปคราวนี้เราก็
ไม่เป็นไร ค่ะ ค่ะ
ถ้าเผื่อว่ามันมีข้อบกพร่องอะไรเนี่ยนะครับเราก็ถ้ารู้อย่างนี้เราเรา
ถ้ารู้อย่างนี้ตั้งแต่แรกนะจะ
ก็
เรา
ก็จะ
แก้ไขครับ
ทำ
ทางจังหวัดก็จะรีบดำเนินการ
เพราะว่าหมู่บ้านของผู้ใหญ่ฉลองเนี่ยเป็น หมู่บ้านที่กลมเกลียวสมัครสมานสามัคคีกันไม่มีการแตกเป็นฝักเป็นฝ่ายอะไรแล้วก็
อืม ค่ะ
การทำประชาคมเนี่ย ผมเชื่อว่าทำจริงแล้วก็ทำเสร็จแล้วเนี่ยมันมันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้อง เอาฟันปลอมลายเซ็นไปหรืออะไรเพราะว่า ผู้ใหญ่บ้านคนนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านแหนบทองคำ
อ๋อค่ะ
และเป็นเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติโดยเพราะฉะนั้นหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่เข้มแข็ง
ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วนะคะถามทางท่านผอ.นาทีรวมถึงคุณโสวัสดิ์ด้วยนะณตอนนี้เนี่ยกองทุนต้องการให้ทางจังหวัดช่วยทำอะไรหนึ่ง สอง สามบอกมาเลยค่ะแล้วก็กำหนดเวลาให้ด้วยนะคะว่าต้องเสร็จภายในเมื่อไหร่เนาะจังหวัดจะได้รีบไปจัดการขอข้อมูลชาวบ้านแล้วก็ทำส่งไปให้ทางโครงการทางกองทุนเลยอะค่ะ
คือกระบวนการขั้นตอนตอนนี้เป็นการดำเนินการของฝ่ายกฎหมายอย่างอย่างเป็นการลับ ผมเอามาเล่าขยายความเป็นทางเปิดเผยแต่ที่จริงเป็นการดำเนินการของฝ่ายกฎหมายของหน่วยงานทางลับ
ค่ะ อื ม ค่ะ
ว่าที่จริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่ผมก็เรียนเปิดเผยตรงๆไว้เนี่ยคือกระบวนการขั้นตอนมันเป็นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
เอ่อตอนนี้ผมสั่งการไปที่เจ้าหน้าที่จังหวัดหรือสทบจังหวัด
ค่ะ อ่า
ให้ไปคุยกับทางกรรมการ SML ที่เขาดำเนินการแต่งตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อขอยืนยันการดำเนินการดังนั้น
ท่านกำหนด deadline เออขออภัยกำหนดเวลาไหมคะว่า สทบของจังหวัดจะต้องส่งคำตอบมาให้ท่านนาทีภายในเดือนไหน
ที่จริงขอเขาว่าภายในปีที่แล้วภายในปีห้าหก ก็อาจจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ทางการเมืองยุ่งอะไรต่างๆนะครับแต่ที่จริงขอให้เขาได้ส่งคำตอบให้เราภายในปีห้าหกก็ไม่เป็นไรครับก็ก็คงจะได้มีการเร่งเพราะว่าตอนนี้สื่อมวลชนก็เข้ามาเป็นสักขีพยานด้วยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็เชื่อว่าสาขาหรือจังหวัดเนี่ยก็คงจะเร่งการกระบวนการดำเนินการให้ ถ้าทางสาขาประสานกับทางหมู่บ้านทางจังหวัดตอบโจทย์เหล่านี้ได้ มาถึงเราไม่เกินสองสัปดาห์ก็โอนเงินได้ครับ
ค่ะงั้นขออนุญาตถามเลยนะสทบจังหวัดนี่คุณสวัสดิ์รู้จักใช่ไหมคะ
ครับ
อยู่ในความดูแลคุณสวัสดิ์ด้วย
ครับในส่วนของสทบจังหวัดของผมเนี่ยอยู่ผมเนี่ยอยู่ในส่วนกลางของฝ่าย
ค่ะ
เนี่ยเมื่อก่อนก่อนที่จะมาเลยเขาก็มา
ปฏิบัติการและเครือข่ายสัมพันธ์ นะครับแล้วก็ ก็หน้าที่โดยตรงก็คือว่าเราก็ประสานกันในส่วนของพนักงานสทบ
ค่ะ
ประจำจังหวัดอยู่นะครับตอนนี้พนักงานของเราก็
อืม
ในส่วนของจังหวัดลพบุรีเนี่ยก็มีโทษนะฮะจังหวัดอ่างทองเนี่ยก็มีท่านเดียวนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ได้พูดคุยกันอยู่ว่ากระบวนการต่อไปที่จะดำเนินการเนี่ยนะครับก็แจ้งประสานว่าให้ทางในพื้นที่เนี่ยเร่งดำเนินการเพื่อประสานทำความเข้าใจกับชาวบ้านแล้วแก้ไขปัญหาในส่วนกรณีที่ติดขัดนี้อยู่
ค่ะ อย่างนี้นัดกันเลยดีไหมคะไหนๆมาพร้อมหน้าพร้อมตาพอนาทีก็มาด้วยวันนี้คือวันที่ยี่สิบแปดมกราคมอาทิตย์หน้าเนี่ยสทบที่ดูแลจังหวัดอ่างทองท่านชื่อคุณอะไรคะขออนุญาต
ครับ
วรการ
วรากร
วรการ
คุณวรการนะคะ
วรการยอดเกต
ครับโครงการยอดเกียรติ
อ่า จะขออนุญาตนัดคุณวรการกับคนที่คุณวรการต้องการข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเชื่อว่าทางท่านปลัดก็ดีทางผู้ใหญ่คงจะเชิญมาได้นะคนที่เกี่ยวข้องน่าจะเรียกกันมาได้นะแล้วก็ถ้าทางจังหวัดเรียกยิ่งง่ายน่าจะให้ความร่วมมือด้วยแล้วก็มานั่งพร้อมกันเลยอยากให้ยืนยันอยากตรวจสอบอะไรก็จะได้เร็วแล้วก็ภายในต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะไม่ได้เร่งรัดนะคะเพราะเรารอมาพอสมควร
ครับ ครับ
ส่งเรื่องกลับมาที่ที่ต้องผ่านคุณสวัสดิ์อยู่ดีนะฮะ
ครับ
ส่งเรื่องกลับมาที่คุณสวัสดิ์
ครับ
นะ กระบวนการตรวจสอบนี่อาทิตย์หนึ่งพอไหมคะงานที่ท่านมอบหมายไปเนี่ยท่านรู้ไหมคะว่าใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์นี้ได้ไหม ถ้าคนมาพร้อม
คือใน ในในการดำเนินการเนี่ยนะครับผมผมไม่คิดว่าในช่วงระยะเวลาสัปดาห์หนึ่งเนี่ยนะครับเราก็เราประสานแล้วก็รวบรวมข้อเท็จจริงผมคิดว่าได้ข้อเท็จจริงมา
ค่ะ
คงจะได้ภายในสัปดาห์หนึ่งเนี่ยคงไม่เป็นปัญหานะครับได้มาแล้วล่ะ
ใช่เห็นด้วย
ทีนี้ทีนี้มันก็ต้องมีชั้นถัดไปว่าข้อเท็จจริงที่เราได้นั้นเนี่ย
อืม
อ่ามันถ้าถ้าถ้าข้อเท็จจริงครบถ้วนการดำเนินการเรียบร้อยต่างๆอันนี้มันก็เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปได้เลยโดยนะ
อ่ะดิฉันว่าน่าจะครบถ้วนเพราะว่าเวลาก็ใช้เวลาตรวจสอบมาเป็นปีนะแต่คราวนี้พอผ่านคุณโสวัสดิ์เสร็จปุ๊บเล่าขั้นตอนต่อไปหน่อยสิคะว่า
ครับ ครับ เอ่อ
ทำอะไรใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ชาวบ้านจะได้รู้ว่ากลางเดือนมิถุนาพอสู้จะได้เงินไหมหรือต้องไปสิ้นเดือนสิ้นปีเชิญเล่าเป็นขั้นตอนเลยค่ะ
เอ่ออย่างนี้นะครับเอาผมผมนำเรียนอย่างนี้ก่อนว่า
ค่ะ
ถ้าในกระบวนการตรวจสอบข้อมูลต่างๆเนี่ยถูกต้องนะครับฝ่ายกฎหมายยืนยันให้ให้ความเห็นทางกฎหมายว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถูกต้องตามระเบียบต่างๆเรียบร้อยครบถ้วน จากนั้นเนี่ยกระบวนการนำเข้าสู่การโอนเงินเนี่ยนะฮะก็ใช้เวลาปกติก็ไม่เกินสองสัปดาห์อย่างที่ท่านผอ.นาทีนำเรียนเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ประเด็นในส่วนของการที่จะพิจารณาอนุมัติโอนเงินเนี่ยนะครับก็คงจะต้องไปหารือของกับกกต.
นะครับอันนี้เป็นประเด็นในส่วนสุดท้ายเลย
ค่ะ
นะครับแต่เอาว่าถ้ากระบวนการถ้ากระบวนการมาถึงมือเรากระบวนการติดขัดไม่ไม่ติดขัดไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยภายในสองสัปดาห์ข้อมูลการเตรียมโอนเงินเสร็จ
เอาละงั้นดิฉันขอ ค่ะ งั้นดิฉันไล่เวลานะแล้วท่านผอ.นาทีลองดูว่าถูกไหมท่านปลัดจะได้เป็นสักขีพยานให้ด้วยนะคะ สบายๆเลยนะสิบกุมภาพันธ์คิดว่าคุณวรการน่าจะสามารถส่งเรื่องผ่านมาคุณโสวัตได้
ครับ
โดยข้อมูลครบถ้วนพอสมควรต้องให้ประชาชนเข้าใจด้วยนะคะว่าไม่ใช่มีเวลาแค่สิบกว่าวันให้คุณวรการนะก่อนหน้านี้ก็เก็บข้อมูลมาก่อนแล้วเนาะค่ะนะคะพอถึงคุณโสวัตคุณโสวัตใช้เวลาประมาณกี่สัปดาห์จึงจะส่งเรื่องต่อไปยังท่านผอ.นาที
คือโดยโดยปกติผมเล่าถึงกระบวนการก่อนนะครับกระบวนการนี่ก็คือว่าถ้าข้อมูลเข้ามาเรียบร้อยไม่ติดขัดอะไรแล้วในส่วนกระบวนการเราก็ต้องเตรียมข้อมูลขั้นต้นก็ใช้เวลาประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับจากนั้นเนี่ยตรงนี้มันจะต้องส่งข้อมูลไปทดสอบกับธนาคาร
คร่าวๆ ค่ะ ดีดีค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ในเรื่องของข้อมูลเตรียมเตรียมการโอนเงินกับบัญชีเรื่องบัญชีธนาคารซึ่งอันนี้ต้องเป็นเรื่องของระหว่างสทบกับธนาคารก็ใช้เวลาประมาณสัปดาห์หนึ่งผมถึงนำเรียนว่าเบ็ดเสร็จเข้าสู่กระบวนการก็คือกระบวนการที่สทบเนี่ยไม่เกินสัปดาห์กระบวนการที่ธนาคารก็ไม่เกินสัปดาห์เท่านี้
ค่ะ งั้น อืม ค่ะ ดีมาก นั่นก็คือประมาณสิบกุมภาพันธ์นะคุณวรการส่งเรื่องให้ท่านให้คุณโสรัตน์โสวัตขออภัยแล้วก็คุณโสวัตส่งเรื่องไปยังท่านผอนาทีก็ไม่เกินยี่สิบกุมภาอันนี้ให้เกินอาทิตย์เลยนะคะแล้วก็แน่นอนนะตรวจสอบอย่างที่ท่านบอกนะคะธนาคารกับกองทุนก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์แสดงว่าสิ้นเดือนกุมภาพันธ์น่าจะเสร็จสิ้นกระบวนการพร้อมจ่ายเงิน
นะครับ
คราวนี้ก็รอแต่กกต.ดดิฉันเข้าใจถูกไหมเหลือขั้นตอนไหนไหมคะท่านผอนาที
ก็เหลือเฉพาะขั้นตอนของฝ่ายกฎหมาย เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องพิเศษเนื่องจากมีผู้ร้องเรียนกรณีของผู้ร้องเรียนก็แสดงว่ามีคนจับจ้องอยู่
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบคำถามด้วยความโปร่งใสว่าทุกอย่างเรา
แต่ฝ่ายกฎหมายก็ต้องมีระยะเวลาในการทำงานเหมือนกันนะคะ
ดังนั้นฝ่ายกฎหมายก็จะต้องตอบความเห็นให้เรา
ค่ะ
ก่อนที่มานี้ผมเร่งรัดไปทั้งสองฝ่ายแล้วครับ
<laughs> ค่ะ
เร่งรัดไปทั้งฝ่ายกฎหมายว่ารีบเสนอความเห็นประกอบและก็ได้แจ้งไปที่ทางหัวหน้าสาขาซึ่งเป็นหัวหน้าคุณวรการ
ค่ะ ค่ะ
ว่าให้เร่งเราไปสรุปผลการดำเนินการตรงนี้ออกมาก็คงเป็นอย่างที่ท่านอนุมาบอกก็คือว่าถ้าสามารถดำเนินการได้เนี่ยภายในกุมภาเรื่องน่าจะจบทั้งหมด
อืม ค่ะ
ถ้าฝ่ายกฎหมายสรุปมาได้แต่ผมความหมายผมเรื่องที่จบนี้หมายความว่าได้คำตอบออกมานะครับว่ากระบวนการเป็นอย่างไรถ้าทุกอย่างถูกต้องทั้งหมดก็เรียบร้อยภายในเดือนกุมภาแต่ถ้าติดขัดตรงไหนก็ต้องเข้าสู่กระบวนการแก้ปัญหาแต่ละเรื่องไป
ค่ะเอ๊ะด้วยด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะทางฝ่ายกฎหมายอะนะคะเขาเขาใช้เวลานานไหมคะถ้าเกิดสมมุติว่าข้อเท็จจริงทั้งหมดมาอยู่ในมืออย่างที่ท่านผอ.นาทีว่าไว้อะนะคะชาวบ้านจะได้เผื่อใจสักนิดหนึ่ง
โอ้ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงกับปัญหาของแต่ละเรื่องครับว่าข้อมูลที่ได้รับมามันล่าช้ามีปัญหาบางแห่งไปติดต่อบุคคลก็ใช้เวลาหลายเดือนไม่ได้คบไม่ได้คุยไม่ได้เอื้ออำนวยให้แต่บางแห่งก็เร็ววันสองวันก็สามารถคุยได้เร็ว
ค่ะ แต่ที่ฉันว่าที่นี่น่าจะเร็วนะ
แต่ผมเชื่อว่า
นะท่านผู้ว่าอุตส่าห์ให้ปลัดมาเอง
ถ้า ถ้าที่นี่ตั้งใจมาทวงและก็เตรียมพร้อมอย่างนี้แล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะให้ความร่วมมือกับฝ่ายกฎหมายน่าจะข้อมูลได้เร็วผมคิดว่า
อืม ค่ะ
ถ้าที่นี่ตั้งใจในการติดตามร่วมกันเนี่ยก็เชื่อทำให้งานกฎหมายทำได้เร็วขึ้น
ค่ะ อื
ก็คิดว่าภายในเดือนกุมภาตามที่ท่านได้กรุณาแนะนำนะครับน่าจะเป็นไปได้
ได้ไล่กำหนดการคร่าวๆนะคะแสดงว่าตอนนี้ฝ่ายกฎหมายของทางกองทุนถือว่าเป็นพระเอก
ครับ
นะคะที่จะทำให้ได้จบอย่าง happy นะคะตอนนี้พวกเรา happy มีความสุขนะคะพวกเราชาวบ้านที่ฟังขั้นตอนการทำงานแล้วมีข้อเสนอแนะอะไรบ้างไหมคะเชิญเลยค่ะคุณพี่ท่านนี้เชิญค่ะ
ครับก็อยากให้ภาครัฐช่วยกระตุ้นให้ได้เงินเร็วๆครับเพราะโครงการนี้มันมีประโยชน์แก่หมู่บ้านของพวกกระผมมากเลยครับ
อืมค่ะเชิญค่ะคุณลุงอยากเสนออะไรบ้างไหมคะวันนี้ท่านผอ.กองทุนมาเองเลยนะคะ ไม่ต้องโทรศัพท์บอกไม่ต้องทำจดหมายบอกนะคะบอกตรงนี้ท่านได้ยินปั๊บเลยนะคะ
ครับครับก็ขอขอบคุณมากครับที่ช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับผมก็ดีใจครับชาวบ้านหมู่ที่ห้าหนองสองห้อง
รอคนรอ
ก็ดีใจมากครับที่จะมีความหวังว่าจะได้เงินก้อนนี้มาสร้างลานตากข้าว และเป็นอเนกประสงค์อย่างอย่างมากหลายเลยครับ
ทุกวันนี้ยังไม่มีร้านใช่ไหมคะยังไม่มีโครงการไหนชิงไปก่อนใช่ไหมคะ
ไม่มี ไม่มี
ยังนะเอาละค่ะท่านปลัดจังหวัดคะในฐานะเป็นหน่วยงานราชการด้วยกันนะฮะ
ครับ
อยากจะเสนออะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะ ให้เขาข้อมูลไหมคะว่าทางจังหวัดพร้อมสนับสนุนยังไงบ้าง
ครับคือโครงการ SML เนี่ยทำประโยชน์ให้กับชาวบ้านเยอะจริงๆนะครับอันนี้ผมผม
ใช่ดีมากเลยค่ะค่ะ
ต้องขอบคุณเลยแล้วก็ ที่มาออกรายการวันนี้ก็เหมือนกับว่า ทำไมงานมันช้าจริงๆแล้วเนี่ย จังหวัดอ่างทองมีทั้งหมดต้องห้าร้อยสิบสามหมู่บ้านตอนนี้มันขาดอยู่แค่สองหมู่บ้านเอง ขาดอยู่แค่สองหมู่บ้านเองก็หมายความว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เขาอนุมัติทำโครงการไปแล้วและได้ประโยชน์แล้วจริงๆ
อืม ค่ะ
และหมู่บ้านนี้เคยเป็นได้หมู่แรกของอำเภอหมู่แรกหมู่ที่สองไม่เกินสิบของอำเภอ
นะครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ผู้ใหญ่แหนบทองนี่ไม่ได้เลยเสียชื่อผู้ใหญ่หมดเลยใช่ไหมผู้ใหญ่บอกเขาจะยึดแหนบผมแล้วเนี่ย
อ่า แล้วเดี๋ยว ถ้า
อ่ะ
มีอะไรที่จะให้ทางจังหวัดช่วยประสานงานนะครับเพื่อให้ราษฎรได้งบประมาณตอนนี้
อืม
จังหวัดก็ยินดีเต็มที่ท่านผู้ว่าก็ฝากมาเรียนนะว่า
อืม
ยินดีเต็มที่เลยครับที่จะให้ความร่วมมือนะครับ
อ๋อสะดวกแน่เลยค่ะท่านผอนาทีเพราะว่าถ้าเกิดทางท่านผู้ว่าทางท่านปลัดให้ความสำคัญขนาดนี้คิดว่าขอข้อมูลอะไรก็ไม่น่าจะนานดิฉันว่าไม่
ขอบพระคุณ
แล้วกรรมการก็มานั่งที่นี่เกือบครบทุกคนครับเนี่ย
น่าจะนาน ไหนใครเป็นกรรมการยกมือขึ้นค่ะ
ประธานประธานเอาประธานก็ทีละคนเลยประธานประธาน
อันนี้เช็คชื่อเหรอฮะ
ลุงประธานยกมือประธาน อ่ารองประธาน
อ๋อ
อ่าเลขานุการ
อ๋อคนสำคัญสำคัญเฮรัญยิก
แล้วก็เฮรัญยิกเฮรัญยิกผมแล้วก็ผู้ช่วยเฮรัญยิกนั่น
อ๋อ
แล้วก็ตีว่ากรรมการวันนี้ขาดไปสองคนป่วยไปอยู่โรงพยาบาลครับ
นี่ถ้าไม่ป่วยต้องมาเลยนะเนี่ย
มาครบหมดครับ เพราะว่าเป็นเป็นความต้องการของของประชาชนก็ฝากท่านผอ.ด้วยนะครับช่วยช่วยกรุณานะครับช่วยไงไงก็ผลักดันให้ให้สำเร็จนะครับเพราะว่าแล้วก็ข่าวว่าปีนี้น้ำจะมามาตรงนี้ผมถมไว้เพื่อที่จะอพยพ
อ๋อ
ราษฎรมาไว้ด้วยเป็นที่สูงของที่สุดของหมู่บ้านนะครับ
ค่ะ
ก็ที่ถมอยู่ที่แล้วเนี่ยเป็นเป็นบ่อเป็นลึกมากนะครับก็ใช้โครงการ
ค่ะ
SML นะครับถมดินไว้แล้วก็โครงการต่อก็กะว่าเทลานก็เกือบสองปีแล้วครับก็ก็เลยต้องต้องขออภัยด้วยนะครับก็
อ๋อ อืม ค่ะ
มีการร้องเรียนอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นเป็นวาระสุดท้ายแล้วที่ว่ามันมันมันนานแล้วครับแล้วก็ต้องขอบขอบคุณทางสถานี
อืม
ที พี เอส นะครับที่ให้ความกรุณาได้ให้พวกผมได้มาออกรายการนี้นะครับเพื่อจะได้
ค่ะ อืมอืมอืม
รับรู้นะครับ ที่จะได้
รู้แล้วว่าทำไมได้เป็นกำนันแหนบเอ้ยขออภัยผู้ใหญ่บ้านแหนบทองเพราะเป็นห่วงชาวบ้านนะเอาใจใส่ดีแล้วค่ะเราเข้าใจความรู้สึกกันนะคะแต่ว่าต้องเรียนท่านผู้ชมนะคะว่าในส่วนของทางสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติก็ถือว่าเป็นหน่วยงานที่สำคัญนะ
ครับผม ครับ
ที่ช่วยประชาชนได้ถึงรากแก้วเลย
ดีดีมากๆเลยครับดีมากๆ
คือ ใครที่ลำบากจริงๆอยู่ในอยู่ในโครงการของทางกองทุนตลอดแล้วก็งานหนักด้วยงานเยอะด้วยนะฮะแต่ทั้งนี้ก็อย่างที่บอกนะฮะในเมื่อ ความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่มาถึงก็คนก็ฝากความหวังไว้เยอะนะคะเดี๋ยวเรื่องนี้ทางรายการจะขออนุญาตติดตามความคืบหน้าจากทางท่านผอ.นาทีและก็หัวหน้าสวัสดิ์อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ส่งท้ายนะท่านผู้ชมคะทางท่านปลัดฝากมาเลยนะคะงานเกษตรและของดีเมืองอ่างทองสองที่วัด วัดขุนอินทประมูลนะคะยี่สิบเก้ามกราคมถึงเก้ากุมภาพันธ์นี้ไปเที่ยวกันได้นะคะก็ไขปัญหาเรื่องของการเกษตรทุกอย่างนะมีของมีโอท็อปอะไรขายมากมายนะสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นค่ะนะคะไปเที่ยวกันค่ะที่อ่างทองนะคะลาแล้วค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะขอบคุณทั้งสี่ท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ทีมงานทุกคนแล้วก็ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ